โั้แมบนี้ดูกว้างอยู่นะ construction complete building new construction options construction complete building new rally point established ส e งเอ n จิ r hmm, น so, like ีย so, ร like ์ครับตรงนี้มีปั๊มน้ำมันสโรงนะ unit ready moving new rally point established unit ready need a repair need a repair unit ready unit lost building engineering c a n c e l e d โอเคครับเฮ้ยที่ผมได้เปิดกล่องเนี่ยทำไมเหมือนเมือนไม่เกิดเลยไปครับเจ็บน้ำมันตรงนี้กันชิวๆเลยนะโอ้โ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 อ้อ้โอ้โอ้โ Right oil refinery captured, right requiring additional resources. Need a repair? Building, Can't do new construction options. Training up, oh man, me, I say that. Unit lost. Construction prepared. These are Unit yes. ready. Unit need all new construction options. Training. Building. Ready as ever. Sure thing, sir. tools of the trade. <makes makes makes> Unit firepower okay. upgrading. unit ready, let how about a swim, training, let's get it on, ready as ever, always on time, I am ready, unit ready, full power, building, New construction option. anywhere, Chrono reporting right. for you, Construction complete. I'll take the high road, unit lost, construction complete, building, Chrono miner reporting for you, I'm mm -hmm. ready t r เขาหารู้ไม่ว่าเขากำลังจะโดนอะไรบางอย่างจากผมอยู่สีส้มเขายังไม่รู้ครับเขายังไม่รู้ตัวว่า เสากำลังโดนเกมเล่เลยไปครับเราอย่าลืมบทเรียนจากเกมที่แล้วนะครับตีไข่ต้องตีให้ตายนะไม่งั้นคือแบบโดนคนอันนี้ยับยับเลยนะ ้เสียงไม่ได้จากบ้านผมใช่ไหมยูนิตลอตอุ้ยอ๋อพื้นใหญ่ตรงนี้ฐานนี้ไม่จำเป็นไปครับโอ้โหสีน้ำเงินลีภัยนะลีภัยสีส้มครับผมเอ้ยผมว่าผม อันนี้อันนี้วะดึงดรอ่ะโอเคครับตอนนี้เราดูชิวเลยนะเอาสีส้มเขายอมแพ้ก่อนบ้าจริงแผนผม บ้าจริงแผนผมแตกเขารู้ครับว่าเขาเขารู้ว่าผมจะใช้เขาอะนะยังไงดีเนี่ยแร่ไม่ค่อยจะมี วุ้ยแต่คนนี้ฐานป้องกันไฟฟ้าไม่ค่อยมีเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราสอยฐานไฟฟ้าสักสองฐานเนี่ยน่าจะไปนะครับเพราะปืนใหญ่กับฐานสอยเขาเยอะมากไปครับเคลียครับเคลียอีกทีครับรผมผมว่าแค่เอาเซฟนะนเอ่เอ โอ้โหถึงน่าทึ่งมากโอ้ยอย่าอย่าออย่ามาแตะต้องอย่าแตะต้องรถเลเซอร์ผม ตังผมก็หมดแฮะแย่แล้วครับอย่างนี้อันนี้ได้สองอันเหมือนกันโอ้โหเขาเก็บอันนี้ได้สองอันเหมือนกันนี่นะโอเคครับถ่ายเข้าไปเลย Unit Unit Training. lost. ready. ดีครับผมผงว่านะวิ่งแแบบนี้เข้าท่าไหมครับคุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์นบอกกันหน่อยนะครับเฮ้ยผมว่ามันใช้ได้อยู่นะโอ้แแบบนี้ผมบอกเอ้ยอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งขอขอขอยูนิตหน่อยโอเค ผมแตกแล้วแน่ๆเลยผมแตกแล้วไม่ได้ยูนิตสักตัวครับโลกไปหน่อยนะตายแล้วเจอจีไอปิดล้อมแน่ๆโอ้โวิธีครับมีสิเด้งกันให้นะดังนั้นผมก็คงจะไปหวันซะแล้วโอเคครับต่อยแล้วรัดกันชน เราและนายไปรักกันชนซึ่งกันและกันโอเคครับโอ้ยตายตายตาย Unit ready. นี่คือแมปแบบเอ็กซ์ตาร์เอ็กซ์ตาร์สมอลนะครับ <Or life. S 2> เล็กยิ่งกว่าเล็กก็คือแมปนี้นี่แหละโอ้ Unit <promoted>. oh, ดูครับมันชุลมุนมากเลยนะแมปนี้เออผมเข้าใจละถ้าแบบอยากเล่นกันน,นัวๆแบบนี้นี่คือยิ่งกว่าเดมิมเลยครับผมเกลียดเนี่ย

โอ้งให้ตายให้ตายอะไรครับไปครับูคือมันมันใกล้ก pues ันมากมากจนผมไม่รู้จะทำยังไงดีไปครับ Insufficient funds. Training. Unit ready. Okay, okay. Um. Construction complete. Ore miner under attack. Repairing. Player defeated. Unit ready. Unit lost. Ore miner under hmm. attack. Unit lost. Unit promoted. Repairing. Our base is oh. under attack. โอเคครับโอ้ยพังอยู่ดี่อกล่องเยอะแยะจะเก็บไม่ได้เลยโอเคครับโอเคโอเค Unit lost. Unit ready. Our base is under attack. New construction options. Repairing. Our base is under attack. Construction complete. Unit promoted. Building. Repairing. Unit lost. Unit ready. Okay, unit lost. okay building training our base is under attack unit ready unit ready building our base is under attack unit ready on hold training new construction options unit ready unit lost โอเคครับการเดนจีไอหมดนี้นี่คือโกงใช่ได้เลยนะโอ้โหไฟฟ้าอีกแล้วซ <f air> ิวเรดีร้ไม่ได้ครับนี้เราต่อต้านไม่ได้นะเอ้ซิวไม่ใช่ซิวผมนี <Unit S 1> <f air> โอ้โหเจอสองทางครับสองรักฉลับไม่ไหวไปครับโูแมปบันนัวม,มากมากครับแบบเนี้ยแมปนี้แมปนี้ใช่ไหมครับเจ็ดเต็มสิบรู้ว่าแมปน้ำมันครับต้องถามก่อนนะ แบบนี้ก็นัวใช้ได้นะโอ้ผมโดนผมตีผมน่าจะตีสีม่วงให้แตกก่อนเลยอ่ะม่วงพวงสองด้านครับโดนตีเลยนะจีิครับผมใส่คนสามดาวเขาลดฐางเยอยิงแรงๆใช่ครับอ้ผมก็ลืมเอากระเจี๊ยไใส่เนาะตะกี้